สวัสดีค่ะ เมย์จาก MacUp Studio นะคะ วันนี้เราจะมาซ่อม macbook pro retina 13 นะคะ ปี 2012 นะคะ ลูกค้าส่งมาอาการเปิดไม่ติดนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองวัดดูก่อนนะคะว่าบอร์ดมันช็อตหรือเปล่านะคะ 5 โวลต์ไม่ช็อตนะคะ เราก็จะย้อนไปที่ 3V3 นะคะ PP3V3 S0 enable นะคะ โอเค เราไปลองดูกันเลย PP3V3 ก็ไม่ช็อตนะคะ โอเค เราเจอในส่วนที่ช็อตแล้วนะคะ เส้น PP วัดนี่ช็อตนะคะ อันนี้เมวัดอยู่ที่ F7040 นะคะ เดี๋ยวเราไปใช้อุปกรณ์ในการช่วยตรวจหาตัวร้อนกันนะคะ ว่าตัวไหนในวงจรที่ช็อตค่ะ นี่คือผู้ช่วยของเมย์ค่ะ อุปกรณ์ตรวจจับความร้อนนะคะ หรือว่า PCB นั่นเองเดี๋ยวเราวางลงไปเลยนะคะ จากที่เราดูในวงจรเมื่อสักครู่นะคะ ตัวที่ช็อตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับ CPU แล้วก็ไม่เกี่ยวกับ South Bridge ด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถจ่ายไฟเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย หลังจากที่เราจ่ายไฟเข้าไปนะคะ PCB จะช่วยให้เรามองเห็นตัวที่ช็อตได้ชัดเจนมากขึ้นทำให้เราไม่ต้องยกหลาย ๆ ตัวโดยที่เราเดาไปเรื่อย ๆ นะคะทำให้บอร์ดไม่ช้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ร้อนขึ้นมาแบบชัดเจนมาก ๆ แต่ถ้าเราสังเกตบนบอร์ดเนี่ย จุดที่ร้อนนะคะ ฝั่งนี้ ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย เพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ฝั่งตรงข้าม เราก็จะกลับไปนะคะ เรามาดูในวงจรฝั่งนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยคือมันไป C หลายตัวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายไฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาว่า C ตัวไหนนะคะที่ เป็นตัวช็อตและทำให้เกิดการช็อตในวงจรค่ะ เห็นไหมคะ ชัดเจนมากๆ นี่เลย ตรงนี้เลยนะคะที่เป็น ต้นเหตุของเราความร้อนเริ่มขึ้นจากจุดนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแปลได้เลยว่า C ตัวนี้นั่นเองค่ะที่ช็อต เดี๋ยวเราจะไปจัดการเอาออกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเมย์ให้ดูชัดๆก่อนนะคะ เนี่ย มีรอยไหม้เลย เป็นจุดดำๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาเขาออกกันนะคะ โอเค ออกมาแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเมย์ให้ดูนะ มันผุไปอย่างนี้เลยค่ะมิน่ามันถึงช็อต นี่นะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เราจะยกจากบอร์ดอะไหล่เราต้องการ IC สวยๆ เดี๋ยวเราจะใช้ hot air ในการเป่าออกนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เราจะลองวัดดูว่ายังช็อตอยู่ไหมนะคะ โอเค ไม่ช็อตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองจ่ายไฟกันเลย เมื่อสักครู่นะคะ เราวัดจากตรงขั้วเนี่ยคือ DC in ตัวนี้มานะคะ จ่ายไฟมาที่ฟิวส์ตัวนี้ ฟิวส์ตัวนี้ก็ไฟมานะคะ Q ตัวนี้ฝั่งนี้มา แต่ว่าฝั่งเนี้ย ไม่มา เพราะว่าไฟมันไม่ครบวงจรนะคะ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนบ้างที่มันเกี่ยวข้อง กับทางด้านฝั่งนี้ที่ทำให้ไฟไม่ครบวงจรค่ะ ลงแน่นอน เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ติดแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็ มี C ช็อต1ตัว แล้วก็เปลี่ยน SMC ไปนะคะ ก็เครื่องติดใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวไปให้หน้าร้าน QC อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่ ใช้งาน MacBook iPhone iPad นะคะ มีปัญหาสามารถทักเข้ามาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะคะ เรามีพนักงานนะคะ ให้คำปรึกษา แต่ถ้าเกิดทำตามเบื้องต้นแล้วยังไม่หายสามารถส่งซ่อมได้นะคะ เราบริการซ่อมทั่วประเทศค่ะ สามารถส่งได้ทาง Kerry EMS นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ